ปีนี้รู้สึกว่าจะหนักในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้ชาวบ้านก็ยังขาดเหลือข้าวสารอาหารแห้งนะครับ สิ่งที่มันจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นน้ำดื่ม
ครับผมวันนี้มาจากที่ไหนครับผม
เอ่อมาจากเอ่ออำเภอลำดวนครับ
อ๋อครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาช่วยแพ็คถุงปันสุขนะครับผมเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทางน้ำท่วมครับตอนนี้ครับผม
นี่ครับ
ในโซนเอ่ออำเภอ เอ่อชุมพลบุรีครับผม
อ๋อครับทราบข่าวยังไงครับได้มาช่วยแพ็คในวันนี้ครับผม
อ๋อวันนี้พอดีทาง เอ่อพี่โจนะครับผมสุรินทร์นิวได้ เอ่อนำทีมนำทีม มาช่วยในการแพ็คข้าวสารนะครับผมแล้วก็ถุงปันสุขอีกมากมายจำนวนเป็นร้อยชุดนะครับเพื่อที่จะนำไปช่วยกับผู้ได้รับอุทกภัยทางน้ำท่วมครับผม
อืมนี่ครับวันนี้มีอะไรบ้างครับของที่จัดวันนี้ครับ
อ๋อจะมีนมมีปลากระป๋องมีมาม่าแล้วก็จะมีน้ำปลาแล้วก็ ข้าวสารรวมไปถึงน้ำมันนะครับผมในการ อ่าใช้ในการ นี่ครับ
ถือว่าเป็นของที่จำเป็นที่ต้องใช้เนาะผู้ประสบภัยต้องใช้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับอย่างเช่นปลากระป๋องนะครับมาม่าข้าวนะครับน้ำมันนะครับต้องใช้นะครับ นี่ครับวันนี้ก็นี่ฮะช่วยกัน เยอะแยะมากมายเลยครับ
ไปเลย
ไอ้พวกนั้นเลย
แจกว่าเขาไม่อยากเข้าไปลึกนี่ตัวนี้ฝากมาแจกยาดมยาหมองที่เสียน้ำ เออ
ฮะ ใครเขาจะไปแจกนี่แหละ
มาพี่เดี๋ยวขอจบ
ครับกลับกันนะครับ
การที่ยะวึก วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะสถานการณ์น้ำท่วม
ก็น้ำท่วมตั้งแต่ สามทุ่มท่วมสูงมากในประวัติศาสตร์เลย
ครับ
แล้วเราก็ เอาถุงยางชีพ มาจ่ายทุกครัวเรือน ส่วนที่ท่วมนะครับ ทั้งห้าหมู่บ้านได้หมด ทุกหลังคาเรือน
แล้วนาข้าวได้รับผลกระทบไหม
นาข้าวท่วมหมด
ได้รับผลกระทบประมาณกี่ไร่ฮะตอนนี้
ประมาณ หลายพันไร่
หลายพันไร่เนาะ
ครับหลายพันไร่
แล้วประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งห้าหมู่บ้านประมาณกี่ครัวเรือนฮะ
ประมาณเกือบพันครัวเรือน
โอ้พันครัวเรือนกระทบนะฮะ
เกือบพัน
ครับ
ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือ
จากหน่วยงานไหนบ้างฮะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มีจากสมาคม
สุรินทร์นิว
สุรินทร์นิว
ครับ
ชุดแรกแล้วก็ของเทศบาลชุดสอง
เทศบาลยะวึกนะ
อ่าเทศบาลชุดสอง
ครับ
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคืออะไรบ้างยังไงบ้างฮะตอนนี้
ก็น้ำท่วมแล้วก็ ที่อยู่อาศัยแหละก็ต้องขนย้าย สัตว์เลี้ยงต่างๆเดือดร้อนหมดเลย
คาดว่าน้ำมันจะขึ้นสูงอีกไหมคะนายก
คาดว่าจะสูงขึ้นอีกเพราะเพราะมันระบายลงช้ามากทางถนนสี่เลน มันออกสะพานรูเดียว
แล้วเตรียมขนย้าย
ก็เตรียมการทั้งคืนนะครับ สแตนบายกันทั้งคืน
อ่ะนายกรบกวนแนะนำตัวเองนิดหนึ่งฮะ
ก็ผม นายกเสรีชื่อรำนะครับ
เสรีชื่อรำ
ชื่อรำ
เสรีชื่อ
รำ
ชื่อรำ
ครับ
นายก
นายกเทศมนตรีตำบลยะวึกครับ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบห้าปี
จากเหตุการณ์น้ำท่วมอุทกภัยในครั้งนี้ครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนที่สุดคืออะไรบ้างยังไงฮะ
อ๋อช่วงนี้ก็ แถว เทศบาลตำบลยะวึกนะครับก็ คือมันท่วมมาได้ประมาณ สามสี่ วันนี้แหละครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่าปีนี้น้ำมันจะมาเร็วอย่างมันหนักกว่าปีปีห้าสี่ครับปีห้าสี่ยังไม่หนักขนาดนี้ปีนี้เมื่อปีกายจุดนี้ไม่ไม่ไม่ท่วมนะครับ มันจะท่วมเมื่อปีก่อนคือปีห้าสี่แล้วปีนี้รู้สึกว่าจะหนักมากครับพี่
นับว่าเป็นอุทกภัยที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยมีมาใช่ไหม
ในรอบสามสิบปีเลยก็ว่าได้ในรอบสามสิบปี
ปี
ในรอบสามสิบปี
ครับ ตอนนี้ชาวบ้านยังขาดเหลืออะไรบ้างเกี่ยวกับการช่วยดูแลตัวนี้
ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ยังขาดเหลือพวก ข้าวสารอาหารแห้งนะครับสิ่งที่มันจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นน้ำดื่มเพราะว่าน้ำดื่มนี่เราเราไม่สามารถจะรับประทานน้ำฝนหรือว่าน้ำน้ำในอันนั้นได้ครับต้องใช้น้ำอะไร น้ำขวดอย่างเดียวเพื่อช่วยชาวบ้านประทังชีวิตก็น่าจะตามที่ถามทางหน่วยงานเขาบอกว่าประมาณสัก เกือบเกือบเดือนนึงนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิด
แล้วรู้สึกยังไงที่ทางสมาคมสุรินทร์นิวได้เข้ามาดูแลและช่วยเหลือตรงนี้ฮะ
อ๋อก็ดีใจมากนะครับก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นสมาคมสุรินทร์นิวแล้วก็ชมรมผู้สื่อข่าวสุรินทร์นิวแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการแบ่งปันหรือว่าถุงปันสุขในครั้งนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ